ภารกิจสำหรับลูกค้าใหม่ซื้อแอปเติมเกมบน Google Play จ่ายด้วย TrueMoneyWallet ครั้งแรก รับเงินคืนไปเลย สูงสุด ห้าร้อย บาท สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคยค่ะ วันก่อนเราได้ไปเติมเกมมา โดยเชื่อมบัญชี TrueMoneyWallet กับ Google Play ในการจ่ายตังค่ะสำหรับวิธีในการเชื่อม Google Play กับแอป TrueMoneyWallet เราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะคะสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงภารกิจสำหรับลูกค้าใหม่ ซื้อแอปไอเทมเกมบน Google Play ครั้งแรก รับเงินคืนไปเลยสูงสุด ห้าร้อย บาทค่ะ เรามาดูวิธีการรับเงินคืนกันค่ะ อันดับแรกเลยให้เราเข้าไปที่แอป TrueMoneyWallet นะคะ แล้วก็ไปที่หน้าหลักค่ะ จากนั้นให้เลือกภารกิจพิชิต ทรูมันนี่ ค่ะ เมื่อกดเข้ามามันขึ้นว่าคุณได้ปลดล็อกภารกิจนี้สำเร็จแล้ว ในช่องซื้อแอปไอเทมครั้งแรกผ่าน ทรูมันนี่ บน Play Store เราจะเห็นปุ่มให้ลุ้นรางวัล ให้ทำการกดที่ปุ่มลุ้นรางวัลค่ะ เมื่อกดที่ลุ้นรางวัลเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครขึ้นหน้าจออย่างนี้ให้กดปุ่มลุ้นรางวัลอีกรอบค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งจำนวนเงินที่ได้รับสูงสุดก็คือ ห้าร้อย บาท แต่ในที่นี้เราได้ทำการลุ้นรางวัลแล้วก็คือได้ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ จากนั้นกดตกลงค่ะ เรายังเหลือให้ลุ้นรางวัลอีกครั้งค่ะ เพราะว่าเราได้ซื้อแอปไอเทมครบหนึ่งครั้งค่ะ กดที่ลุ้นรางวัลค่ะ เรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรค่ะ ค่ะ ตอนนี้รอบนี้ก็จะมีเงินสูงสุดแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็มาดูกันว่าเราจะได้กี่บาทค่ะ รอบแรกนั้น โอ้โห ได้ร้อยบาทก็ถือว่ายอดเยี่ยมค่ะ รอบนี้เราจะได้ ห้าสิบ บาทหรือไม่ เราลองมาลุ้นกันดูค่ะ เราพยายามแบบให้มันอยู่ใกล้ ห้าสิบ บาทเยอะที่สุดนะคะ ตอนนี้อ่ะเราทำการลุ้นเลย ปรากฏว่าติด สอง บาทค่ะ ก็เราได้เพิ่มมาอีก สอง บาทนะคะ เท่ากับตอนนี้ค่ะ เราได้รับเงินคืนทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง บาทค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจซื้อแอปไอเทมเกม หรือว่าจะเป็นสติกเกอร์ไลน์บน Google Play ก็ถ้าเชื่อม TrueMoneyWallet กับ Google Play ในการจ่ายตังค์ครั้งแรกค่ะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลรับเงินคืนได้ค่ะ อย่างไรก็ตามควรศึกษาข้อกำหนดและเงื่อนไขในการรับเงินคืนด้วยค่ะ ก็สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของ TrueMoneyWallet นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นเพียงผู้ใช้งานแอป TrueMoneyWallet ที่อยากแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เท่านั้นค่ะ สำหรับข้อมูลในคลิปถ้ามีตรงไหนผิดพลาดสามารถบอกหรือแนะนำมาได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง iJUSTreview ค่ะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อดูวิดีโอต่อไปด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปยังไม่จบเราขอแถมท้ายอีกสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับภารกิจพิชิต ทรูมันนี่ นะคะ ก็จะมีหลากหลาย เราสามารถโอนเติมจ่ายสบายก็สามารถทำได้ก็ดูว่ามันทำต้องทำเงื่อนไขยังไงบ้างถึงจะได้ลุ้นรางวัลค่ะ ก็จะมีกินดื่มช็อปเพลินๆ มีเปย์ความบันเทิง ก็ดูว่าทำภารกิจยังไงบ้าง เราก็สามารถกดที่ปุ่มภารกิจค่ะ เพื่อดูว่าภารกิจในของภารกิจนั้นๆ มันต้องทำยังไงบ้าง เราถึงจะลุ้นรางวัลเพื่อรับเงินคืนได้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ